สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเติมสิ่งดีๆให้กันในทุกๆวันค่ะ อ้าว เบิกบานค่ะ ลุกขึ้นมาเบิกบานสร้างพลังงานบวกๆให้กับตัวเอง
ปืนสปา
มาสปื๊ดสปาร์ตค่ะ
วันเวลามันไม่คอย
มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด ทุกชีวิตเอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น
ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามตะวัน
ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา เตอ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  อ้าว ขยับร่างกายค่ะ เรียกพลังงานบวกๆให้กับตัวเอง ซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน มาสิคะลุกขึ้นมาแล้วพัน ลุกขึ้นมา อย่าทำตัวเหมือนสังกะต่าย ใจก็ยังสู้
ปล่อยใจให้สปืนสปาย เรา
เรียกพลังงานแห่งความสุขนะคะ เราต้องสร้างที่ตัวเรานะคะ มา เราก็แบ่งกันไป วันนี้นะคะ การสร้างพลังเราต้องลุกขึ้นสร้างพลังให้กับตัวเองให้ได้นะคะ เราต้องชาร์จพลังให้ตัวเองได้ในทุกๆวัน หาสิ่งอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขรู้สึกดีนะคะ อย่านั่งง้อยเหงาเศร้าซอย วันนี้นะเราจะมาดูกันนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างเนาะที่มันทำให้รู้สึกว่าเราเป็นคนที่หมดพลัง พิชิตความฝัน มาสิคะลุกขึ้นมาแล้วพัน
ทำทุกวันเป็นของเรา
มาลุกเรียกพลังงานแห่งความสุขให้กับตัวเองนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าแค่การที่คุณยิ้มและขยับร่างกาย มันก็ดึงพลังงานดีๆให้คุณได้แล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกดีมีความสุข สมองของเราเขาจะหลั่งสารแห่งความสุขให้กับเรา จงใช้ชีวิตให้แบบสปื๊ดสปาร์ตกับสร้างพลังงานด้านบวกให้กับตัวเอง เดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน ไม่ต้องสนใจใครนะคะใครจะว่าเราบ้าหรือเปล่าขึ้นมาเต้นอันนั้นปล่อยเขาอันนี้เรากำลังสร้างอารมณ์สร้างคลื่นแห่งความสุขให้กับตัวเองนะคะ ใจก็ยังสู้ไปปล่อยใจให้สะปืดสะปาด เย้เย้เย้สวัสดีค่ะพี่ยนต์สปืดสปาดนะมา พอเพลงเดียวสปืดสปาร์ตพอแล้ว <laughs> นะคะเป็นการเรียกพลังงานด้านบวกๆให้กับตัวเองนะคะสวัสดีค่ะชื่อทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะ อดีตสาวโรงงานนะคะ19 ปีก่อนจะผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชายนะว่าวันที่เราเริ่มเจอปัญหานะคะใช่บ้าแล้วด้วย นะเช่นเดียวกันวันนี้นะคะลุกมาบ้าลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำเพราะอะไรคะเพราะต้องการอยากจะสร้างอนาคตตัวเองสร้างชีวิตตัวเองอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาเพราะอะไรเพราะในอาชีพที่เราทำอยู่เมื่อมันเกิดปัญหา จักรวาลขานรับเลยค่ะนะพอทิพย์เริ่มไลฟ์ข้างบ้าน เจียตัดอะไรก็ไม่รู้นะคะนะไม่เป็นไรทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอนะคะนะ ที่เป็นคนหนึ่งเนาะเราอยากรวยอยากรอดอะอยากมีชีวิตที่มันดีขึ้นอะแต่งานที่เราทำอยู่เฮ้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ตอบสนองอะแล้วยิ่งโรคภัยมันมาเนาะมันยิ่งทำให้เราเห็นชัดว่าวันนี้เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างกับชีวิตแล้วแน่นอนค่ะทิพย์เลยผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์เพราะว่าไปเจอไลฟ์สดของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาติดลบเนาะแล้วสามารถลุกขึ้นมาจน ทำเกี่ยวกับออนไลน์จนสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยปลดหนี้ปลดสินแล้วมีชีวิตที่โคตรสบายได้กลายเป็นคนพวกอายุน้อยร้อยล้านได้อ้าวถ้าในเมื่อเขาทำได้เราคนหนึ่งต้องทำได้เพราะอะไรคะเราก็มี1สมอง2มือร่างกายครบสมบูรณ์เหมือนกับเขาจบม.6 ก็จบเหมือนเขา <laughs> นะเป็นเราคือบางครั้งอะงานบางงานอะเราแค่ยังไม่เคยได้เข้าไปสัมผัสเรายังไม่เคยได้ทำแค่นั้นเองสวัสดีค่ะคุณรัชนีนะคะนะเรายังไม่เคยได้สัมผัสเรายังไม่เคยทำเท่านั้นเองแต่ในเมื่อวันหนึ่งที่เราตัดสินใจอ้าวตัดสินใจเฮ้ยลองลงมือทำดูนะลองมาเรียนรู้ลองฝึกฝนมันบ่อยๆเฮ้ยมันก็เป็นเองนะจากเป็นคนที่ขี้อายไม่กล้าพูดเอ้าเราก็ออกมาไลฟ์สดได้ใครจะคิดมากเนาะว่าที่เป็นคนคนนั้นแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราฝึกไหมนะฝึกเปล่าทำหรือเปล่า เราเขาเรียกอะไรเรามีข้ออ้างอะไรให้กับตัวเองไหม คิดนั่นคิดนี่เยอะแยะไปหรือเปล่าบางคนคิดเยอะไม่กล้ากลัวคนนั้นว่าคนนี้ว่าโอ้โหโดนมาหมดแล้วเนาะโดนมาหมดแล้วลุกขึ้นมาเต้นอะไรเต้นยั่วผู้ชายเหรอเฮ้ยหน้าตาคือเขาเรียกอะไรนะแต่งตัวก็ไม่แต่งยังจะออกมาไลฟ์สดอีกอะไรเงี้ยคือโดนมาหมดแล้วแต่ถามว่าแคร์ไหมไม่แคร์ ไม่แคร์เพราะอะไรคะ เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไร เราทำเพื่อชีวิตเรา อันนั้นชีวิตคนอื่นเขา ไม่เอาคำพูด ไม่เอาความคิดของคนอื่นมาตัดสินแม้แต่คนในครอบครัวก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ พี่สาวก็ยังพูดว่าทุกวันนี้ก็ยังว่าแคร์ไหมไม่แคร์ค่ะนะ เพราะอะไร เพราะความคิดของเรากับของเขามันต่างกัน มุมมองมันต่างกันนะคะ อันนั้นมันเป็นแค่สิ่งที่จะมากระทบความรู้สึก แต่ถ้าเราผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้บอกเลยว่ามันก็ฉลุยอะมันก็ไม่มีอะไรอะนอกจากตัวเราอะเราเขาเรียกอะไร ถ้าเราตัดสิ่งเหล่านี้ไปได้ สิ่งที่เหลือคือแค่ไปหาวิธีการนะ หาวิธีการหาครูหาโค้ชหาธุรกิจที่จะนำพาให้เราประสบความสำเร็จแค่นั้นเอง มันอยู่ที่ว่าตัววันนี้เราอะจัดการปัญหากับตัวเองไหมใช่ค่ะนะ <laughs> ใช่ค่ะพี่ยนต์ใช่เลยเนาะ มันยังวันนี้วันนี้ ที่ตั้งใจเอามาแบ่งปันทำไมต้องแบ่งปัน เพราะวันนี้เข้ามาในโลกออนไลน์โซเชียลถูกไหมเราไม่ใช่คนเด่นไม่ใช่คนดังเราต้องออกมาแบ่งปันออกมาให้ก่อนให้คนน่ะได้สัมผัสความเป็นตัวตนของเรานี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมหลายๆคนที่เข้ามาบนโลกออนไลน์ถึงต้องบอกเฮ้ยออกมาแบ่งปันก่อนออกมาแบ่งปันออกมาให้ความรู้ก่อนถ้าคุณคิดมุ่งจะมาเอาอะนะเอาอย่างเดียวเลยอะไม่มีให้อะไรใครเลยอะใครเขาจะรักเขาจะชอบคุณจริงไหมวันนี้ไม่ต้องสนค่ะว่าคุณจะสวยไหมคุณจะเก่งไหมคุณจะจบอะไรอาชีพอะไรอยู่ไม่ต้องสนใจค่ะในโลกโซเชียลเขาไม่ได้สน คนบางคนน่ะจบน้อยแต่ความคิดความรู้เขาเรียกอะไรอะมุมมองความคิดน่ะดีกว่าคนจบปริญญาบางคนซะอีกจริงป่ะเพราะอะไรเพราะคนเหล่านี้เขาผ่านชีวิตมาจริงๆเขาสามารถประสบความสำเร็จมาได้ด้วยตัวของเขาจริงๆบางคนคนที่เขารวยมาอาจจะเป็นพื้นฐานของครอบครัวที่มันดีอยู่แล้วใช่ไหมอันนั้นก็คือความโชคดีแต่ในเมื่อใครบางคนที่เขาไม่ได้ มีพื้นฐานที่ดีนะ ใช่ไม่มีใครมารู้กับเราค่ะไม่ต้องแคร์ค่ะไม่ต้องสนค่ะนะบางทีทิปไลฟ์ๆอยู่เนี่ยมีคนเข้ามาว่าก็มีประเภทประมาณว่าเหมือนสร้างภาพอะเอาตัวตนของคุณออกมาเถอะคุณอย่ามาสร้างภาพพูดให้มันดูดีอะทิปก็เลยบอกว่าโอเคค่ะพี่ทิปแค่มาแบ่งปันนะถ้าพี่ไม่ได้อยากได้พี่ก็ออกไปนะคะเพราะว่ามีเพื่อนที่เขาเนี่ยเข้ามาเขาต้องการสิ่งที่ทิปแบ่งปันเขาเนี่ยมาเห็นคอมเมนต์ของพี่เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยทิปก็บอกว่าก็คือถ้าพี่ไม่ได้ต้องการในสิ่งที่ทิปแบ่งปันพี่ก็ออกไปนะคะเราจะไม่แบบมาก้าวก่ายกันทีเนี้ยพอทิปพูดจบปุ๊บทิปก็เลิกสนใจเขาเขาก็พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาเนาะทิปก็อ่านแล้วทิปก็เฉยทิปก็พูดของทิปไปเพราะอะไรคะเพราะยังมีเพื่อนบางคนที่เขาอะเขาตั้งใจเข้ามาฟังเราเพราะบางสิ่งบางอย่างอะตอนแรกอะเขานั่งฟัง เขาส่งมาสักพักหนึ่งพอทิปเลิกสนใจเขาเขาก็ไปของเขาเองนะเขาก็ไปของเขาเองค่ะสิ่งเหล่านี้มันก็แค่เขาเรียกอะไรเหมือนเหลือบเหมือนไลอะเนาะที่มาแบบมาอะไรให้เรารู้สึกรำคาญเล่นเนาะมันก็แฝงเข้ามาแบบเพราะอะไรเพราะการที่ใครจะคอมเมนต์ว่าคนเนี่ยมันสะท้อนความคิดความเป็นตัวตนของเขาถ้าเราไปใส่ใจด้วยเอาแสดงว่าเรากำลังจะเอ็นเอียงไปแบบนั้นจริงป่ะแต่วันนี้ไม่นะคะนะแล้ววันนี้ทิพย์มีอะไรดีๆมีอะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะ พฤติกรรมแบบไหนนะแบบไหนที่มันทำให้แบบ แสดงถึงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่หมดพลังพฤติกรรมแบบไหนนิสัยแบบไหนที่ส่อให้เห็นว่าเราเป็นคนที่แบบหมดพลัง อย่างแรกเลยคนที่ชอบแบบถอนหายใจ ใครชอบทำแบบนี้บ้างนะ อย่างเงี้ยมีนะเพื่อนที่ทำงานทิพย์บางคนจะพูดอะไรแต่ละครั้งถอนหายใจทุกครั้งจะกินก็ถอนหายใจจะนั่งก็ถอนหายใจจะพูดก็ถอนหายใจคนแบบเนี้ยส่อพฤติกรรมที่หมดพลัง เวลาที่เราหมดพลังคุณสังเกตไหมเราเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายไม่อยากจะทำอะไรเลยจริงป่ะไม่อยากจะลุกไม่อยากจะกระดิกทำอะไรทั้งนั้นถามว่าไออาการหมดพลังเนี้ยมันเป็นได้ทุกคนค่ะแต่มันอยู่ที่ว่าตัวเราจะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นอารมณ์แบบนั้นแบบไหนนะบางคน ชาร์จพลังให้ตัวเองไม่ได้ ก็ไปหาแหล่งชาร์จพลัง ดีไหมมันก็ดีค่ะแต่คุณจะได้แค่แป๊บเดียวแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณลองหัดมาชาร์จพลังให้กับตัวเองบ้างลองสังเกตดูดีๆว่าคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้ไหมถ้าคุณมีคุณต้องหยุดทำนะ แน่นอนค่ะมันเรียกว่านิสัยไม่ได้มันต้องเรียกว่าเป็นสันดานถูกไหมเพราะอะไรคะทำเป็นเรื่องปกติจนแบบว่ามันเคยชินจริงป่ะแต่คุณรู้ไหมว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันส่อให้เห็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าหมดพลัง ไฟมอดอยู่ตลอดเวลาเวลาจะลุกทำอะไรคนคนนั้นจะไม่มีความกระตือรือร้นและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะเป็นแบบนั้นจริงๆบุคคลอ่ะเพื่อนของทิพย์คนนั้นเนาะทำอะไรก็ถอนหายใจถอนหายใจบอกบางทีทิพย์นั่งคิดมันจะถอนอะไรนักหนาจะกินยังจะถอนหายใจอีกเฮ้ยมันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอชีวิตมันยากขนาดนั้นเลยเหรอคุณเคยเจอไหมนะถ้าคุณเจอคนแบบนี้หรือคุณกำลังเป็นอยู่นะคะบอกเลยนะคุณจะต้องสลัดเอาสิ่งเหล่านี้ไปเพราะเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่คุณน่ะเข้าใกล้สิ่งเหล่านี้มากๆมันจะเป็นตัวที่ดึงดูดพลังคุณน่ะดึงดูดพลังงานดีๆของคุณออกไปออกไปออกไปอ่ะยิ่งคุณเป็นคนที่เติมไม่เป็นด้วยแล้วนะโอ้โหจบเลยนะจบเลยอย่างทิพย์เนี่ยทิพย์เป็นคนหนึ่งที่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งเราสามารถที่จะแบบเติมพลังให้กับตัวเองได้อันนี้คุณต้องสังเกตตัวเองนะว่าคุณสามารถเติมให้กับตัวเองได้จริงไหม จริงๆนะเพราะว่าอะไรบางครั้งเฮ้ย มันเริ่มจับอารมณ์ตัวเองเนาะมันจับอารมณ์ตัวเองได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่แล้วรู้สึกไปได้อะไรนั่นคือสิ่งที่ทิพย์อะเตือนตัวเองมันเริ่มแบบฉุดไงฉุดดึงตัวเองออกมาเฮ้ยเหมือนอย่างบางคนที่แบบอะไรนะอย่างคนที่ชอบแบบโมโหปี๊ดปาดอะเหมือนกันคนพวกนี้จะมีอารมณ์ที่แบบเฮ้ยอะไรสะกิดหน่อยก็ปี๊ดปาด อย่ามองว่าคนพวกนี้มีพลังงานสูงนะเขามีพลังงานสูงจริงค่ะแต่เขามีพลังงานสูงในด้านลบๆซึ่งบอกเลยว่าห่างไกลคนแบบนี้ได้ยิ่งดีไอ้พวกที่แบบโอ้โหสะกิดนิดปี๊ดปาดอ่ะมีนะ มีที่ทิพย์เจอเชื่อไหมแบบโอ้โหประเภทแบบปี๊ดปาดแบบพร้อมตบอ่ะนะพร้อมตบอ่ะคนแบบนี้บอกเลยว่าทิพย์ไม่ชอบอยู่ใกล้นะไม่ชอบอยู่ใกล้เพราะอะไรคะเพราะคนเหล่านี้มักจะนำพาความเดือดร้อนมาให้เราถูกจริงไหมอะไรหน่อยก็เหมือนพูดแขวะเขาไปเรื่อยหาเรื่องคนไปเรื่อยคือพร้อมจะตีตลอดเวลาบอกเลยนะแบบเนี้ยไม่โอเคนะสวัสดีค่ะโค้ชแอนนะเพราะฉะนั้นแบบคือคนบางคนอะที่เราเข้าไปสัมผัสหรือเขาเรียกอารมณ์บางอย่างอะถ้าเราไปเจอเราต้องรีบดึงตัวเองออกมาถ้าเรารู้ว่าสิ่งนั้นอะจะนำพาเราอะไปในทางลบๆถูกป่ะ อย่างที่บอกไงหรือถ้าอยู่ใกล้คนแบบนี้เขาจะดึงดูดพลังงานบางอย่างจากเราไป ถ้าใครที่ยังควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณจะคล้อยตามเขาไป เหมือนกันเวลาที่แบบบางคนเอาออกมาแบ่งปันเนาะหรือ การแสดงความคิดเห็นบางอย่างที่ทิพย์เข้าไปฟังนะเราสัมผัสได้ทันทีเลยว่าคนนี้เป็นคนคิดลบ คนนี้เป็นคนที่หมดพลัง เพราะอะไร เพราะเขาจะพูดบ่นออกมานะ เขาจะพูดบ่นออกมาทันทีเลยว่าเฮ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอะหมดแรงอะไม่มีแรงจะมาทำอะไรแล้วอะเฮ้ยยุ่งจังเลยอะไอ้นั่นก็ปัญหาไอ้นี่ก็ประดังเดเข้ามาเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ คนแบบเนี้ยถ้าเราเจอบ่อยๆอะเราต้องหลีกหนีให้ไกลๆเพราะอะไรคะ เพราะคนเหล่านี้พร้อมจะพ่นพลังงานลบออกมาอยู่ตลอดเวลา บอกแล้วว่ามันอยู่ที่ตัวเราว่าวันนี้เรารู้จักที่จะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากพอไหม ยิ่งถ้าเราแบบไปคล้อยตามเขามากเท่าไหร่ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันจะดึงดูดเข้าหาคุณ มันจะเป็นพลังงานที่วิ่งเข้าหาคุณ แต่ถ้าเกิดคุณแบบรู้คุณมีเกราะป้องกันของคุณปึ้งอ่ะตั้งมาเอาชนเด้งออกไปเอาชนเด้งออกไปโอเค คุณรอด <laughs> คุณเป็นคนหนึ่งที่รอดได้ แต่ถ้าเกิดปุ๊บชนปุ๊บโอ้โหคุณล้มตามเขาไปด้วย นั่นคือคุณกำลังดึงดูดอารมณ์ขึ้นแบบนั้นเข้าหาตัวเองนะคุณจะซึมซับมันไปโดยไม่รู้ตัว เอาง่ายๆมันเอาง่ายๆเลยสมมติคุณไปเจอคนที่แบบนั่งนินทา แล้วคุณมีอารมณ์ร่วมไปด้วยจริงว่ะทำไมมันเป็นแบบนี้เศรษฐกิจมันแย่ทำไมเนาะ บริหารบ้านเมืองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเริ่มออไปด้วยนั่นคือคุณกำลังเอนพลังงานของคุณไปทางนั้นแล้วเนี่ยมันคือพลังงานลบที่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะถ้าเราเป็นคนหนึ่งเนาะอย่างที่บอกชาร์จพลังงานให้ตัวเองได้คุณจะเริ่มจับตัวเองได้ว่าเฮ้ยเรื่องแบบเนี้ยคุณควรใส่ใจคุณควรสนใจไหม นะใช่นะถ้าเราพอเรารู้ตัวปุ๊บนะเราจะพาตัวเองออก จากสิ่งเหล่านี้นะอ่ะเนี่ยอย่างเวลาทิพย์เนาะอย่างทุกๆเช้าเนี่ยในธุรกิจที่ทิพย์ทำเขามีกลุ่มสอนในการเติมพลังทุกๆวัน แต่ทิพย์บอกเลยนะว่าทุกๆเช้าเติมพลังงานแต่พอเราเข้าไปเจอในกลุ่มบางกลุ่ม ใส่พลังงานลบมาให้ แล้วเราล่ะเช้าเติมเย็นเจอลบเช้าเติมบวกเย็นเจอลบคุณรู้ไหมคะว่าถ้าเราไม่รู้จักจัดการเลยสุดท้ายเราก็คือนิ่งๆไม่ได้มีพลังงานบวกเพิ่มไม่ได้มีเขาเรียกอะไรเหมือนมันอยู่ที่ศูนย์นะมันอยู่ที่ศูนย์ตลอดอะทีเนี้ยพอเราสัมผัสได้เนาะอย่างที่สัมผัสได้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยลบ นะถามว่าแล้วเราทำอะไรอ่ะบางครั้งเราก็แนะนำเติมพลังงานบวกให้เขาและตัวเขาเองจะสะท้อนกลับมาว่าเฮ้ยเขารับพลังงานบวกจากเราจริงๆไหมบางคนรับอ่ะก็ดีไปบางคนไม่รับก็ แล้วแต่เขาเลยนะแสดงว่าเขายังจับจุดจับอารมณ์ตัวเองไม่ถูกนะและอย่างคนที่ชอบหงุดหงิดง่ายก็เหมือนกันเนาะมันเขาเรียกอะไรอ่ะพอเจออะไรหน่อยเงี้ยเจออะไรหน่อยก็หัวเสียตลอดเวลานั่นแหละ คุณกำลังบ่มเพาะอารมณ์ที่แบบว่านำพาไปสู่แบบอารมณ์เรื่องราวที่มันไม่ดีอ่ะคลื่นอารมณ์ไม่ดีอ่ะพอเวลาคุณไปเจอเหตุการณ์ใหม่คุณยังปรับอารมณ์ไม่ได้ถูกไหมคุณก็อาจจะเก็บอารมณ์นั้นเนาะความหงุดหงิดความโมโหเงี้ยไปใส่กับเหตุการณ์ใหม่ๆอีกคุณรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้บ่อยๆบางทีมันทำให้คนรอบข้างเราไม่อยากจะเข้าใกล้เรานะ จริงป่ะบางคนเขาไม่ได้รู้อิโนอิเนอะไรด้วยเลยพอมาเจอเราแต่เรายังค้างอารมณ์เรื่องเดิมอยู่อ่ะพอไปถึงเฮ้ยเขาถามอะไรมาอ้าวเนี่ยโอ้โหหงุดหงิดบางทีใส่อารมณ์ปึ้งไปกับเขาอีกอ้าวมันนำพาให้ทุกอย่างแย่ไปหมดจริงๆนะนั่นแหละแล้วถามว่าถ้าเราไปเจอแบบนั้นนะแล้วถ้าเราย้อนนึกถึงเราบ้างอะเอ้าอารมณ์ดีมาจากบ้านไปเจอนะแค่คุยหน่อยไม่กี่คำเฮ้ยมันแสดงอารมณ์อะไรใส่เรา เห็นไหมพอใจเราเริ่มรู้สึกไปด้วยอารมณ์เราเริ่มรู้สึกไปด้วยนั่นคือเรากำลัง ไปอยู่ในอารมณ์ด้านนั้นถูกไหมเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นวันนี้พฤติกรรมเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนที่เราเจอเนี่ยรอบตัวเราอะเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมทุกอย่างได้แต่เราเองต้องเป็นคนที่ควบคุมพลังงานด้านบวกๆให้กับตัวเองให้ได้อยู่ตลอดเวลา เติมไปแล้วแต่พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะมาดูดพลังเอาไปจากเราเพราะว่าคนเรามันเติมได้ไม่เหมือนกันนะคะเติมได้ไม่เหมือนกันบางคนต้องไปเติมจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแต่ เติมให้กับตัวเองไม่ได้แล้ววันนี้ถ้าเราจะเติมให้ตัวเองอะทำได้ง่ายๆเลยคือวันนี้คุณต้องหัดเป็นคนที่พูดชื่นชมตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่ สิ่งที่เติมคืออะไร ว่าตัวเอง ดูมันไม่ใช่มันไม่ได้ไม่ว่าไม่ต้องถึงใช้คำว่าดูถูกตัวเองหรอกคือว่าตัวเอง เนี่ยสมองไม่ดีเลยทำไมไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขาวะทำไมทำไม่ได้เลยแค่เรื่องง่ายๆก็ทำไม่ได้เห็นไหมคุณรู้ไหมคะว่าทุกๆครั้งที่คุณคิดอะไรคุณพูดอะไรนั่นคือคุณกำลังโปรแกรมให้ตัวเองเป็นแบบนั้นนะถ้าคุณอยากจะเติมพลังให้กับตัวเองจงพูดแต่คำที่มันดีๆพูดที่สร้างพลังงานให้กับตัวเอง ฉันเป็นคนที่เป็นพูดไปเลยฉันเนี่ยเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเป็นคนที่มีแบตเตอรี่เกิน 100% นะฉันทำได้ทุกอย่างมันง่ายสำหรับฉัน อะไรก็ได้ที่คุณพูดแล้วเติมพลังให้กับตัวเองแล้วคุณรู้สึกดีแล้วต้องพูดแค่ไหนเยอะแค่ไหน ถ้าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์พลังงานลบมากเท่าไหร่สิ่งที่คุณจะต้องเติมคือคุณต้องกบไปให้ได้มากที่สุด กบไปให้ได้มากที่สุดใช่ค่ะพี่ยนต์พูดไปเลยชื่นชมไปเลยค่ะคุณจะ5นาที10นาทีคุณไม่ต้องมาบอกหรอกว่าเฮ้ยขอแค่10คำได้ไหม20คำได้ไหมคุณต้องรู้ตัวเองค่ะว่าคุณเป็นคนพลังงานลบขนาดไหนพฤติกรรมของคุณทั้งหมดอะที่มันส่อออกมาไม่ว่าบางคนเนาะไอ้ประเภทแบบอารมณ์เสียหงุดหงิดปี๊ดง่ายหงุดเรียกอะไรนะพวกเดินห่อไหล่มั่งอะไรมั่งที่มันเป็นพฤติกรรมที่มันส่อไปในทางด้านพลังงานลบๆอะนั่นคือคุณสั่งสมมาทั้งหมดเลยทีเนี้ยเวลาที่คุณจะมา พูดโปรแกรมคำดีๆให้กับตัวเองมันต้องเยอะตามไปด้วยเพื่อที่จะกลบอารมณ์ กลบคลื่นลบๆให้คุณได้ ช่วงแรกๆค่ะมันอาจจะฝืนค่ะเนาะเพราะอะไรวะใครนะโอ้อยู่ดีๆจะมาชมหุยน้ำทิพย์สวยมากเลยอะนะทั้งก็คือรู้อยู่แต่เอ้ยฉันอาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นแต่พูดไปบางคนรู้สึกอายตัวเองที่แบบจะพูดชมตัวเองเนี้ย เราไม่ได้มาพูดกับใครนะคะแต่เราเป็นการเติมพลังให้กับตัวเองวันนี้คุณอยากได้แบบไหนคุณพูดไปเลยหุยน้ำทิพย์เธอสวยมากว่ะเฮ้ยน่ารักว่ะเธอเป็นคนยิ้มเก่งมากเลยอะทำไมเธอมันฉลาดแบบนี้นะเอ้ยสายตาของเธอเนี่ยกว้างไกลมากเลยมองเห็นอะไรก็เป็นโอกาสไปหมดเธอเนี่ยโคตรโชคดีเลยมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือพูดไปค่ะพูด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 จนคุณรู้สึกดีอะนะค่อยหยุด พูดรู้สึกดีค่อยหยุด อันเนี้ย ไม่มีใครมาจัดการให้เราได้นะคะ ไม่มีใครมาจัดการหรือทำอะไรให้เราได้เราต้องเป็นคนทำเองทั้งหมดนะคะต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมดเพราะอะไรคะเพราะต่อให้คนอื่นมาชมคุณน่ะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านคนน่ะแต่คุณคนเดียวบอกว่า ฉันทำไม่ได้ว่ะ จบไหมจบเนาะแต่ถ้าเกิดคนเป็นล้านคนมาบอกว่าเฮ้ยมึงอะทำไม่ได้หรอกมึงอะไม่มีความสามารถพอทำไมอะฉันเก่งอะฉันทำได้อะ เนี่ยเห็นไหมคุณดูสิมันต่างกันไหมเนาะมันไม่เกี่ยวค่ะว่าใครจะมาพูดชื่นชมคุณแค่ไหนเติมพลังให้คุณเท่าไหร่สวัสดีค่ะโค้ชแอนนะคะนะมันไม่เกี่ยวว่าใครจะมาเติมพลังให้คุณแค่ไหนแต่วันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณค่ะว่าที่เขาเติมมาคุณรับไหมรับมาแล้วคุณรักษาพลังงานนั้นไหมแล้วตัวคุณเองคุณเติมให้ตัวเองทุกวันด้วยหรือเปล่าวันนี้มันง่ายๆคือลุกขึ้นมาชื่นชมตัวเองถ้าเป็นคนที่อยากจะมีพลังเต็มเปี่ยมนะมันทำได้ง่ายๆมันทำได้ง่ายๆมันไม่ได้เสียเงินเพิ่มมาเราแค่พูดนะคะพูดให้มันถี่ๆซ้ำๆบ่อยๆนะเป็นเขาเรียกอะไรจะพูดอะไรก็ได้คุณอยากได้แบบไหนอยากหุ่นดีอยากผิวสวยอยากเก่งอยากฉลาดอยากเป็นเศรษฐีพูดไปเลยค่ะเรื่องไหนก็ได้ไม่ผิดไม่ใช่เรื่องผิดเติมไปเยอะๆนะเติมไปเยอะๆไปหาไปเติมจากคนอื่นด้วยเติมให้ตัวเองด้วยทำเยอะๆอะไรที่เป็นพลังงานลบๆจงออกมาให้ไวออกมาให้แบบรวดเร็วที่สุดคนในครอบครัวเราบังคับไม่ได้เปลี่ยนเขาไม่ได้แต่เราต้องรู้จักว่าหาวิธีจะทำอย่างไรอย่างทิพย์เองเนาะ อยู่กับพี่สาวโอ้โหเขาจะแบบว่าเอาแต่เรื่องราวไม่ดีเอามาใส่ให้เราเนาะบนนั่นบนนี่หงุดหงิดโอ้โหเจออะไรหน่อยก็หงุดหงิดไปหมดนะสิ่งที่ทำได้คือทิพย์ก็ต้องพาตัวเองออกมาเลี่ยงออกมาแค่นั้นเองเพราะถ้าอะไรเพราะถ้าเราไปพูดไปอะไรด้วยนะมันยิ่งเป็นการปะทะคารมถูกไหมมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยแหละเอาความหงุดหงิดกลับบ้านด้วยไม่ทิพย์ก็จะไม่ทำอะไรที่แบบหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะเราต้องเหมือนผ่อนหนักให้มันเป็นเบาให้มากที่สุด แล้วตัวเราเองล่ะเราก็อยู่ในโลกของเรานะ บางทีอะหาฟังบทความดีๆบ้างไปหาคนที่แบบว่าเขาพูดแล้วเสริมกำลังใจให้เราบ้างอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ตัวเราว่าวันนี้เราจะจัดการอย่างไรใช่ค่ะนะแล้วเนี่ยโชคดีมากเลยทุกๆวันเนาะมีห้องปลุกพลังเติมพลังให้ทิพย์ทุกวันนะเติมทุกๆวันนะอาจจะเขาเรียกอะไรอะ เข้าไปฟังอ่ะมันได้มุมมองนะมุมมองความคิดของคนหลายๆอย่างบางทีเหตุการณ์บางอย่างอ่ะมันอาจจะเกิดกับเราด้วยแต่พอเราได้ไปเจอได้ไปฟังเขาได้ฟังวิธีการการจัดการของเขาอย่างเงี้ยบางทีมันทำให้เราน่ะเอาเก็บมาใช้ด้วยเหมือนกันอันนี้มันคือสิ่งดีที่ได้รับนะคะนะวันนี้นะคะนะเอาสั้นๆ <laughs> เรามาสั้นๆเราไม่มายาวแล้วนะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะพฤติกรรมอะไรนะที่แบบว่ามันอยู่ในตัวเราเราลองจับตัวเองดูซิเราเป็นคนขี้หงุดหงิดไหมขี้บ่นหรือเปล่า <laughs> ขี้บ่นไหมอารมณ์แบบอารมณ์ร้อนไหมนะหรือว่าเขาเรียกอะไรอะชอบแบบว่าชอบถอนหายใจนั่งหอไหลเดินแบบเดินแบบไม่กระฉับกระเฉงไหมเดินเอื่อยๆเฉยๆแบบเป็นพลังงานที่จะหมดไฟอย่างนี้ไหมเราเป็นคนแบบนี้ไหมนะ คุณรู้ไหมคะว่าพฤติกรรมเหล่านี้ มันทำให้เราเนี่ย จะพูดยังไงดีอะอย่างบางคนคุณเคยเจอไหมพูดเนิบๆช้าๆ ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนเขาพูดแบบเนี้ยมันก็แบบฟังดูเย็นๆสบายเนาะแต่พฤติกรรมเหล่านี้มันทำให้แบบว่าเป็นคนที่เหมือนแบบไงเซลล์ในร่างกายมันไม่กระตือรือร้นอ่ะคุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหมมันเอื่อยเฉยไปหมดเลยแล้วถ้าเกิดคุณใกล้คนเอื่อยเฉยคุณก็จะกลายเป็นคนเอื่อยเฉยไปด้วยเพราะอะไรคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนทำอะไรที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่เขาเอื่อยเฉยอ่ะสุดท้ายคุณต้องรอเขาอ่ะนั่นแหละมันจะทำให้คุณนะเริ่มกลายไปเป็นแบบเขาทุกอย่างรอบตัวไม่ว่าอะไรที่เราไปสัมผัสมาถ้าเราอยู่กับสิ่งนั้นนานๆมันจะเริ่มปรับพฤติกรรมเราให้ไปเป็นแบบนั้นจริงป่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะลองสำรวจตัวเองดูสิว่า เรามีพฤติกรรมอะที่ทำให้เราเนี่ยส่อไปในทางที่แบบเราเป็นคนหมดพลังไหม นะถ้าเกิดว่าเราเริ่มรู้ตัวนะคะ เราจงเขาเรียกอะไรค่อยๆปรับตัวเองเนาะมันโหมันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบพลิกฝ่ามือได้รวดเร็วขนาดนี้เป็นไปไม่ได้นะอย่างเมื่อก่อนที่มาถามว่าทิพย์ก็เป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะเป็นคนที่แบบหงุดหงิดนะแต่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เวลาโมโหทิพย์จะเงียบ นะทิพย์จะเงียบทิพย์จะไม่ไปด่าทิพย์จะไม่ไปโวยวายทิพย์จะไม่อะไรแต่ทิพย์จะเงียบถ้าใครที่รู้จักทิพย์นะเริ่มรู้แล้วว่าถ้าทิพย์ไม่อารมณ์ไม่ดีทิพย์จะเงียบ เพราะอะไรคะเพราะเรารู้ว่าถ้าเราอารมณ์ร้อนแล้วเราพูดอะไรยอมรับค่ะว่าเป็นคนที่พูดค่อนข้างแรงแรงในที่นี้คือไม่ได้ด่าแต่เป็นการพูดแบบพูดตรงๆอะนะเป็นการพูดตรงพูดแบบคือบางคนคือด้วยนิสัยบางคนรับไม่ได้เจอคำพูดตรงๆรับไม่ได้เลยมองว่าเราอ่ะเป็นคนแรงนะแต่จริงๆแล้วคือเป็นคนพูดตรงๆค่ะไม่ได้อ้อมค้อมไม่รู้ว่าจะต้องอ้อมค้อมไปทำไม เรารู้ตัวไง เราเลยหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นเราเลยหยุดนิสัยแบบนั้นด้วยการเงียบก่อนแล้วบอกเขาไปเลยว่าตอนนี้อารมณ์ไม่ดีขอปรับอารมณ์ก่อนแล้วถ้าดีจะไปพูดเองจริงๆที่พูดแบบนี้จริงๆจนแบบน้องๆที่เคยทำงานมาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าเราเริ่มเงียบ แบบคือเงียบเงียบแบบอยู่เฉยๆกับเงียบอารมณ์ไม่ดีอ่ะคือพฤติกรรมมันเขาเรียกอะไรนะเหมือนจะมีรังสี ใช่ไหมมันเหมือนมีพลังงานอะไรที่มันอยู่รอบตัวเราคือเขาสัมผัสรู้สวัสดีค่ะโค้ชหน่อยนะเขาจะรู้ได้ทันทีว่าเราอารมณ์ไม่ดีเขาจะเริ่มรู้แล้วโอเคจะยังไม่ไปยุ่งตอนนี้นั่นแหละคือทิพย์กำลังปรับอารมณ์ตัวเองอยู่ณตอนนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราไปแสดงอารมณ์พฤติกรรมบางอย่างใส่คนอื่นถูกไหมมันจะเป็นการทำให้แบบคนอื่นรู้สึกแย่กับเราไปด้วย คนเราถ้าเริ่มรู้สึกแย่กับใครสักหนึ่งครั้งแล้วต่อให้เราทำดีไปตั้งเยอะแยะเชื่อไหมความรู้สึกนั้นมันก็ยังฝังอยู่จริงไหมคะ นั่นแหละมันจะยังฝังอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราเขาเรียกอะไรเราไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีกับเราเราจะไม่เอาพฤติกรรมเหล่านี้ไปใส่ให้คนอื่นทิพย์ก็พยายามควบคุมตัวเองทิพย์ก็ต้องหัดตัวเองพอในวันพอเขาเรียกอะไรยิ่งเราทำมากพอเราเริ่มรู้จุดบางอย่างของตัวเองเราจะเริ่มแบบสกัดกั้นเหตุ คลื่นพลังงานที่มันลบๆคลื่นที่มันไม่ดี และทิพย์ก็หันไปหาเติมสิ่งดีๆให้กับตัวเองเนี่ยแหละวันนี้เราต้องจับจุดให้ได้ว่าเรามีพฤติกรรมเหล่านี้ไหมอยู่ในตัวของเรานะคะถ้ามีอยู่ต้องเริ่มฝึก <laughs> ต้องเริ่มฝึกเอามันออกไปทีละเล็กละน้อยนะคะฝึกทีละเล็กละน้อยมันไม่ได้ปุบปับหรอกแต่ต้องค่อยๆทำนะอย่างนี้ที่บอกเติมพลังให้กับตัวเองทุกๆวันพูดชื่นชมตัวเองใครจะว่ายังไงไม่ต้องสนใจ ใครบอกทิพย์ไม่สวยแล้วไงก็ฉันสวยอะ <laughs> นะก็ฉันสวยอะทำไมอะฉันเก่งอะไม่ต้องแคร์ค่ะว่าใครจะพูดอะไรยังไงกับคุณแต่ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะนะตัวคุณเองเท่านั้นที่จะเติมพลังนะคะและรักษาระดับพลังงานบวกๆไว้ให้อยู่ในตัวเองได้นานมากที่สุดอะไรที่เป็นเรื่องราวลบๆพฤติกรรมแย่ๆพฤติกรรมไม่ดีทิ้งมันไปค่ะนะเพราะอะไรเก็บมานานแล้วถ้ามันดีชีวิตเรามันคงดีขึ้นไปแล้วแต่ถ้ามันไม่ได้ดีจะเก็บไว้ทำไมนะคะจะเก็บมันเอาไว้ทำไมนะคะโอเคนะวันนี้นะคะน่าเอาเป็นสิ่งดีเนาะที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะทิพย์หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะนะและก็ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วโอกาสหน้าทิพย์จะนำเรื่องราวสิ่งดีๆแบบนี้เอามาแบ่งปันกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ